ลูกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ ชิลเวอร์
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเค พร้อมเนาะต้องพร้อมแล้วล่ะ อ่าโอเคค่ะ เริ่มนะคะ ค่ะ อ่าคุณเบกกี้ค่ะแลนสไลด์มาก
ว้า
<laughs>
ไม่เล่นลุ้นลุ้นอยู่ว่าแบบว่าเอ๊ะจะใครจะยังไงอะไรเงี้ยก็ยินดีกับทุกๆรางวัลแล้วก็พี่ๆทุกๆคนด้วยค่ะ
จะยังไง ใช่
เราสองคนได้รับรางวัลอะไรกันบ้างคะวันนี้
อ๋อวันนี้มีคู่จิ้นใช่ไหม่คะ
ใช มีคู่จิ้นแล้วก็มี Rising
ดาวดาวรุ่งหญิงแห่งปีค่ะ
Yep
เป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เอาเอาดาวรุ่งทางนี้ก่อนดาวรุ่ง
ตื่นเต้นค่ะก็คือแค่แค่ได้ยินชื่อตัวเองอยู่ในนั้นก็ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะพอได้ได้รู้ณวินาทีตรงนั้นว่าอ้อเป็นเราเหรออะไรเงี้ยก็ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ช่วยเอ่อช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยลุ้นมาด้วยกันก็อยากบอกว่าจริงๆทุกๆคนมีมีมีความเปล่งประกายในในตัวเองทั้งนั้นเลยใช่ค่ะก็เรายังเป็นดาวดวงเล็กๆอยู่เลยค่ะก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เต็มที่ในทุกๆวันค่ะ
แต่ปีนี้ดาวสว่างมากนะ สว่างมากอยู่นะ
<laughs>
ไป
ใจฟูไหมตอนประกาศมีชื่อเรา
<laughs> ดีใจ ดีใจค่ะจริงๆก็อยากแบบว่าเอ๊ะน้องเบคจะได้หรือเปล่าพี่ฟรีนจะได้หรือเปล่าหรือว่าคนอื่นๆจะได้หรือเปล่าหรือเปล่าก็ดีใจกับทุกๆรางวัลที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ทุกคนเก่งมาก
ใช่ยินดียินดีค่ะ
อ่ามาถึงคู่จิ้น
ค่ะ
นี่น่าจะเป็นรางวัลที่
สามเหรอคะสามปะ
สาม
สาม
I think so, yeah, three.
อ่าใช่
อยากได้ยินประโยคนั้นอีกครั้ง
ไปฟังเอาเอง
ต้องแบบดังๆแล้วนะประโยคเนี้ย
รู้พูดพูดแค่นี้พูดแค่นี้พอแล้ว
หนูว่ารู้หนูว่ารู้
อ่าเป็นยังไงบ้างสามและสามและ
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็น่ารักเสมอเลย เราก็จะลุ้นๆทุกทุกรางวัลเลยค่ะแล้วก็ได้หรือไม่ได้ก็
Yes
it's okay คือทุกคนเก่งมากแค่ได้เห็นชื่อตัวเองในนั้นก็คือภูมิใจแล้วเนาะ
ใช่ อืม
รู้สึกถึงพลังที่แฟนคลับเขาสนับสนุนเรามาแบบ
รู้สึกตลอดรู้สึกมาตลอดระยะเวลาที่ได้รู้จักกันเลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณมากๆค่ะที่สนับสนุนแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยค่ะ
Yeah ใช่แม้ว่าจะเป็นไทยแฟน inter fan คนที่มาหาที่นี่หรือคนที่ดูหน้าจอก็คือ
Yes
support เราทุกๆครั้งเลยค่ะแม้ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ all the time you're always here ค่ะ
อืม
มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตื่นเต้นน้อยลงไหมแบบเฮ้ยโตได้อะไร
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ ตื่นเต้นเหมือนเดิมตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมค่ะแบบว่าในทุกๆชื่อที่มันเข้าชิงมันแบบมัน so wow แล้วก็เซอร์ไพรส์กับเรามากๆทุกครั้งค่ะ
Yeah.
เรียกว่าแฟนคลับนี่คือกราฟพุ่ง แฟนคลับคู่เราคือกราฟพุ่งขึ้นไม่มีไม่มีลงเลย
กะกราฟพุ่ง อ๋อ กราฟพุ่ง like mean แบบค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
so much เรื่อยๆใช
Oh, because because of everyone เลยค่ะ
่ ก็ยินดีที่ถูกค้นพบแล้วก็ยินดีที่ถูกรักค่ะแล้วก็เราอยากจะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักทุกคนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าพูดขอบคุณถึงแฟนๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ไทยเนาะมี inter fan อีก
ค่ะ
Yeah.
มากมายเลย
So uh, I would like to thank Interfans. You guys always support us. Like I always say, there might be some language barriers or something that may make us not understand each other, but you're always there, always trying to understand us.
Yeah.
We always try to find that love language that's in between. Thank you so much for your support. And if we've never met, don't worry, we'll, we'll meet soon.
ค่ะ
อ่ะแต่เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะเป็นต้นเดือนเอ่อฟิลิปปินส์ค่ะต้นเดือนหน้าค่ะมีฟิลิปปินส์ค่ะ
ใช่เป็น เอ่อฟิลิปปินส์ค่ะ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
<laughs> ก็รู้ว่าแบบเห็นแฟนๆ แบบคุยกันตลอดว่าแบบจะ sold out ไหมเพราะว่าหนูเห็นว่า stadium ครั้งเนี้ยมันใหญ่มันใหญ่
ใหญ่มาก
มากๆค่ะ ก็โหรอเจอทุกคนเลยค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอันนี้ใหญ่กว่าสเกลเดิมที่เคยจัด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นสเกลที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
ใหญ่ที่สุด เท่าเท่าที่เคยจัดมาอันนี้คือใหญ่ที่สุดเลยค่ะก็ เตรียมตัวเตรียมใจไปเจอทุกคนนะคะ
Yes
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่คือเดี๋ยวจะมี I think three three more
ใช่เพราะว่าเดือนหน้าจะบินสามประเทศค่ะ
ใช่ค่ะ ประเทศอะไรก็รอลุ้นกันนะคะ
เรียกได้ว่างานนี้ฟรีนเบคเตรียมพร้อมไปเจอกับแฟนๆต่างประเทศ
เตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็โชว์
ใช่
อ่ะไหนบอกหน่อยช่วงนี้ทำงานหนักเนี้ยดูแลกันและกันยังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจกันเออคุยกันรายวันเนาะ
คุยกันคุยกันว่าแบบ อืมสู้ๆนะเอาจริงแค่คำว่าสู้ๆนะก็
เป็นเป็นคำว่าไหวไหมคะง่วงง่วงไหม
ใช่ใช่ เราง่วง <laughs>
เหนื่อยไหมอะไรอ๋อโอเคค่ะ
เรามีให้รางวัลกันเองบ้างไหมมาถึงจุดนี้แล้วเพราะเราแบบจับมือกันรับรางวัลตลอดอย่างเงี้ยเออ
มีไหม
น้องเบสขอพี่ฟรีนไหมคะลูก
เราเราก็ให้กำลังใจกันตลอดค่ะ
อืม
อย่างน้อยได้กินชานมไข่มุกก็ยังดีนะ
ก็ซื้อให้ตลอด
ก็กินกินทุกวัน
เออ กินทุกวันเขากินทุกวันค่ะ
มันมันคือจริงๆอ่ะหนูพยายามลดใช่ไหมคะแต่แต่ว่าเอ่อรู้สึกว่าต้องใช้ในทุกๆวันเพราะเราทำงานทุกๆวันอาจจะมากกว่าหนึ่งงานเราต้องการ energy ที่ พลังพลังเยอะๆค่ะ
อ่าอ่ะอยากแบบว่าให้สองคนแบบเหมือนแบบพูดขอบคุณซึ่งกันและกันนิดนึงละกันเพราะว่าเราจับมือกันเดินทางมาตลอดเลยอ่า
ค่ะ
ก็ขอบคุณเบกกี้ค่ะที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกคือเป็นน้องสาวที่ดีแล้วก็น่ารักมาตลอดแล้วก็พี่ว่าหนูโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ ไม่ต้องสอนอะไรแล้วมั้งน่าจะแบบเก่งมากๆแล้วแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันไป ตลอดละกันค่ะเท่าเท่าที่จะทำได้
ใช่ ครับ ก็ขอบคุณพี่ฟรีนเช่นกันเลยแบบเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆเหมือนกันทุกๆวัน every single emotion เราก็เราก็อยู่ด้วยกันตลอดค่ะ ก็อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆเลย แล้วก็มีอะไรก็ค่อยๆเติบโตด้วยกัน
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ
อ่าถ่ายถ่ายรูป